ทางก็ประมาณนี้นะครับ มีธารน้ำให้ลุยตลอดเส้นทาง โคตรมัน ไอ้หนูรอพ่อด้วย บิดกระหน่ำอย่างเดียวเลย โอ้โห เส้นทางธรรมชาติ ที่ต้องมาลองครับ เส้นทางตรงนี้ก็ ไม่มีฝุ่น ขี่ได้แบบสนุกเลย นะครับ มีสายน้ำให้ได้ลุยตลอดเส้นทาง พอสดชื่น ต้องลองมาสัมผัสครับ ไอ้หนูขี่ไม่ รอพ่อเลย โดดตามไม่ไหว นี่ครับชาวบ้าน เจอรถชาวบ้านครับรถอะไรก็มาได้ น่าจะขึ้นไปกรีดยาง เส้นทางกำลังมันเลยครับวันนี้ฝนมันตกไป ถ้าตรงขึ้นไปนู่นก็จะไปไล่ภูเขมินครับแต่เราเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะไปหาน้ำเหมียน ไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกันก่อน ภารกิจวันนี้ พาลูกชายออดทัวร์ จะพามันมาเชือดแต่มันเชือดเรา จัดไปเต็มระบบ เอาแล้วครับเข้าสู่เส้นทางมันๆแล้ว เออไอ้หนูจะหนีไปไหน จะหนีพ่อไปไหน ไอ้หนู เออหนีไปไหนจะหนีไปไหน อย่าลืมนะครับขับขี่ปลอดภัยสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งไม่ว่าทาง ลาดยางหรือว่าทางป่า ไปแล้วครับ เนินมันมันเนินมันมัน มันมันไหมเออ มันไหม เอาละครับ เตรียมเข้าสู่เนินสุดท้ายแล้วเนินไฮไลท์เอามีต้นไม้ฝางไม่ใช่ปราสาท เนินไฮไลท์ของเขาเสมียนที่ใครมาจะร้องร้องโอย เนินหักศอก ไปเลย เอาเจอฟรีรีบกลับจริงอ่ะ รีบกลับจัง
ทำงาน
โอเคไว้เจอกัน <laughs>
เฮ้ย
โอ้โหนึกว่ามากับใคร มากับตัวจี๊ดนี่เองสวัสดีครับ
แน่แน่นอนนี่
<laughs>
ผมช่วยผมไม่รู้กี่รอบแล้ววันนี้
ฮะ มาไหน
มาจันทร์
อ่ะดิ
เก้าโมง
ไม่พี่ต้องไปเลือกตั้งก่อน
เอ้ย
ก็เลือกตั้งเสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวเธอโทรหาอีกทีงั้นแหละ
โอเค
เฮ้ยเหมือนกันเนี่ยนะเนี่ยโอ้โห
<laughs>
พรุ่งนี้นะ
โอเค รู้เรื่อง
มาอะไรไหนเนี่ย
ธรรมดา เดี๋ยวจะว่าจะลงป่าไผ่นะไปด้วยกันนี่
เอาเหรอ โอ้ไม่ไปเจ็บขา
เจ็บ
เฮ้ยลงลงมานี่ยังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
พรุ่งนี้เลือกตั้งเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
พี่อยู่มาพูดเลย
ใช่อยู่ว่าพุทธไง
แล้วพี่จะมานี่
อ้าว กิ้งเหรอหนูกิ้งเหรอกิ้งเหรอเป็นไง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวยก หาจังหวะตั้งคอมให้ได้ชุดเลย โคตรเถื่อน ไปตามร่องเลยไปตามร่องเลย ติดล็อก ติดล็อกต้องชุดเบิ้ลเบิ้ลแล้วชุด โอ้โหเต็มเต็ม อ่าเบิ้ลแล้วชุดใหม่ โอ้โห ทางดุเดือด ไอ้หนู ไอ้หนู ลุย ใจเย็นใจเย็น อ่า เดินสุดท้ายละ ถ้าไหวแล้วก็ลุย โอ้ ถึงแล้วครับ เขาน้ำเหมียน ขุนเขา ที่สายเอนดูโรต้องได้รู้จัก เข้าเกียร์เข้าเกียร์ปล่อยปล่อยเกียร์ต่ำ ไม่ให้รถมันสไลด์ปล่อยเกียร์ต่ำ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห วันนี้วิวสดชื่น วิวสดชื่นเลย สวัสดีครับน้ำเหมียน ไม่เห็นไม่เห็นดีครับดีครับ อ่า ใช่ใช่มารายการตอนแรกว่าจะขึ้นป่าไผ่ไม่ไหว
ไอแบตด่วนไหม
สวนสวนเจอมันอยู่เมื่อกี้
นั่งรออยู่
เออมันนั่งรอผมไหม วิวสวยๆ